โปเกมอน Trading Card Online อยู่กับผม Yoremu ในวันนี้เราก็อยู่ในส่วนของการแนะนำ Theme Deck อย่างเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จับ Theme Deck ที่น่าสนใจ1 Theme Deck มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ นั่นก็คือ Theme Deck ที่มีชื่อว่า Soaring Storm เป็น Theme Deck ของไคริวนั่นเองครับ Theme Deck นี้นะครับจะประกอบด้วยโปเกมอน 3 ธาตุด้วยกันนะครับ หลักๆ ก็คือในส่วนของธาตุมังกรธาตุ normal แล้วก็ธาตุสายฟ้านั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวนะครับจะมีเอฟเฟกต์หรือมี ท่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามแล้วไปดูข้างในกันนะครับ ก็ นี่ครับมาเริ่มดูกันเลย ซึ่งโปเกมอนหลักๆ ตรงนี้นะครับ ชื่อก็มีหลายตัวนะครับที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ โดยเราจะมาลำดับนะครับจากทางด้านซ้ายไปก่อนนะ ที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี้ครับมีชื่อว่าโวนทอลอสโวนทอลอสเป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้าที่มี HP อยู่ที่ 120 หน่วย แล้วก็มีท่าโจมตี 2 ท่าด้วยกัน ท่าแรกนะครับติด Energy อะไรก็ได้นะครับ โจมตี 20 หน่วยนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มอีก 50 หน่วย ถ้ามีโปเกมอนเพื่อนของเขานะครับ อยู่ที่ bench อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือในส่วนของทอร์เนลอสนั่นเองครับ แล้วก็ท่าที่2นะครับ ติด 3 Energy นะครับ โจมตี 120 แล้วก็ทำ damage ให้กับโปเกมอน bench 1ตัวทางด้านหลังด้วยนะครับ แต่ต้องติดเป็น Energy สายฟ้าถึง 2 อันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูท่าการโจมตีนะครับ ทั้งหมด 2 ท่าด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นอีกหนึ่งโปเกมอนที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ช่วยในการตั้งเกมต้นเกมได้ดีมากๆเลยครับ นี่ครับท่าโจมตีท่าแรกครับ 70 นะครับ แล้วก็ท่าที่ 2 ครับ นี่ครับ 120 ทำ damage เพื่อนเรา 40 นั่นเองโปเกมอนตัวต่อไปนะครับ ที่เป็นเพื่อนกับโวนทอลอสเลยก็คือในส่วนของโทเนลอสนั่นเอง มี HP อยู่ที่ 120 หน่วยเหมือนกันนะครับ มีท่าโจมตีท่าแรกก็คือติด 1 Energy โจมตี 20 แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือติด 3 Energy โจมตี 80 แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ยังสามารถทำ damage กับโปเกมอน bench ของฝั่งตรงข้ามอีกตัวละ 20 ด้วยนะครับ เรียกง่ายว่ามี 5 ตัวก็โดนไปครับคนละ 20 โอ้โห ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ใช้ในการตั้งต้นเกมนะครับ ได้ดีเลยนะครับ ลองไปจากในส่วนของโวนทอลอสนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูท่ากระโจมตีในส่วนของท่า 2 กันนะครับ ท่าแรกผมจะไม่เอามาเนาะ นี่ครับ 80 แล้วก็โดนอีกคนละ 20 เลยนะครับ โปเกมอนตัวต่อไปนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เก่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า แลนเทิร์นนะครับแลนเทิร์นนะครับ เป็นโปเกมอนที่มี HP อยู่ที่ 110 นะครับ แล้วก็มี ability ของเขานะครับ ก็คือเมื่อมีโปเกมอนของเรานะครับ โดน KO ไปนะครับ จากฝั่งตรงข้ามนะครับ จะสามารถดึง Energy นะครับ มาติดให้กับตัวเขาได้นะครับ 1 อันนะครับ เรียกง่ายว่ามันเป็นตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็มีท่าโจมตีนะครับ อยู่ที่ติด 3 Energy สายฟ้า 2 อันนะครับ แล้วก็ติด Energy อะไรก็ได้ 1 อันนะครับ โจมตี 70 นะครับ แต่ถ้าเรานะครับจะบวกอีก 70 เราจะต้องทิ้ง Energy นะครับ สายฟ้าทั้งหมดออกไปนะครับ ในตัวนี้นะครับ ถึงจะโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีก 70 นั่นเองครับ เดี๋ยวไงแล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างการใช้งานของ skill ตัวนี้มาให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าไม่เหมาะกับการที่เรานะครับจะเอาไปตั้งเป็นโปเกมอนหลักสักเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าจะใช้เป็นแค่ stage เดียวเท่านั้นนะครับ เป็น stage ที่ 2 ในการเปลี่ยน แต่ว่าเรานะครับตั้งไว้โปเกมอน bench นะครับ แล้วค่อยนำไปใช้เคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้าม จะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับ ในการใช้โปเกมอนแลนเทิร์นตัวนี้นะครับ นี่ครับถ้าใช้งานของมัน นี่ครับทิ้ง Energy ไปเลยนะครับ ทั้งหมดปุ๊บสายฟ้าครับ แล้วก็โจมตี140 damage ครับ ต่อไปครับโปเกมอนที่เป็น key match ของ Theme Deck นี้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของไคริวครับ ไคริวนะครับ มี HP อยู่ที่ 160 นะครับโหค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ability ของไคริวนะครับ จะใช้งานได้นะครับ 1 turn ต่อ 1 ครั้ง โดยการ search หานะครับการ์ดพลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสายฟ้าแล้วก็พลังงานธาตุน้ำนะครับ มาติดให้กับโปเกมอนของเรานะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ได้เลยนะครับ จะติด 2 อันก็ได้ ติดอย่างตัวก็ได้นะครับ แล้วก็มีท่าโจมตีนะครับ ก็คือติด 4 Energy นะครับ จะต้องติด Energy น้ำ1อัน สายฟ้า 1 อันนะครับ สามารถโจมตีได้ 170 damage เลยนะครับ แต่เมื่อโจมตีแล้วนะครับ จะต้องทิ้ง Energy นะครับ 3 Energy นะครับ จากโปเกมอนตัวนี้นั่นเองครับ เรียกไงว่ามีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้งานไม่ได้ครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว support ที่อยู่ทางด้าน bench ได้ดีเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ability แล้วก็ท่าโจมตีของไคริวกันครับ นี่ครับ ability ครับ search มาเลยครับ แล้วก็มาติดให้ครับ ตัวอะไรก็ได้เลือกเลยครับ ตามใจชอบเลยครับ ติดโปเกมอน bench หรือโปเกมอนหลักก็ได้ครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะอย่างยิ่งครับในงาน search หา Energy มาติดให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับ แล้วก็ท่าโจมตีครับนี่ครับโจมตีไป 170 damage ครับโอเคครับต่อมานะครับตัวอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว support นะครับที่ค่อนข้างจะโดดเด่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในการหาการ์ดมาช่วยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของพีเจียนนะครับพีเจียนนะครับเป็นหนึ่งตัวที่มองว่าไม่ต้องเอาไปอยู่ในส่วนของโปเกมอนหลักเลยเอามาไว้ตรง bench อย่างเดียวครับ เพราะว่ามี ability ในส่วนของการ search หาการ์ดนะครับ เปิดการ์ดขึ้นมาใบบนสุดครับ2ใบแล้วก็เลือกเอามา1ใบนั่นเองครับ ก็เป็นโปเกมอนสาย support นะครับที่เอาไว้ทางด้าน bench นั่นเองครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวที่ดีเหมือนกันก็คือเปลี่ยนจากพีเจียนนี่แหละครับเป็นพีจอนั่นเองนะครับ ก็เอาไว้โจมตีก็ได้นะครับ แต่ต้องติด Energy ถึง 3 Energy ด้วยกัน เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปดูด้วยนะครับโอเคครับแต่ดูตัวนี้ก่อน นี่ครับ เปิดหาการ์ดนะครับ2ใบแล้วก็เลือกมา1ใบนะครับ ขึ้นมือ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือร่าง stage ที่ 2 ของ พีเจียนนะครับพีจอนั่นเองพีจอนะครับเป็นโปเกมอนที่มี HP อยู่ที่ 130 แล้วก็มีท่าโจมตีนะครับ2ท่าด้วยกันก็คือติด2 Energy นะครับสามารถโจมตี 60 นะครับ แล้วก็ยังทำให้นะครับโปเกมอนฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาโปเกมอนหลักนะครับ ลงไป bench นะครับ แล้วก็ติด3 Energy นะครับ สามารถที่จะ เอาโปเกมอนหลักของเขานะครับ ขึ้นมือทั้งหมดเลยนะครับ เรียกง่ายว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างปั่นป่วนได้ดีเลยนะครับ ถ้าเราเจอแบบตัวแข็งๆ หรือใช้เวลาเปลี่ยนค่อนข้างนานนะครับ ที่แบบว่าเปลี่ยนร่างหนึ่งร่าง2เนี่ยครับ เราสามารถใช้ติด3 Energy ติดแล้วก็ดึงเขาขึ้นมือได้เลยนะครับ แต่ท่านี้จะไม่มี damage นั่นเองนะครับ แล้วก็จุดเด่นของพี่จอนะครับ ก็คือสามารถ retreat ได้แบบฟรีๆเลยครับไม่ต้องเสีย อันนี้เลยครับ เสีย Energy เลยสักอันเลยนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับของ การต่อสู้นะครับ หรือว่าการใช้งานของ พีจอด้วยนะครับ ในแต่ละท่าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก ท่า 1 ครับ แล้วก็ไล่มาท่า 2 ไปนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ถ้ายามได้เปรียบไม่จ้อยจะเป็นต้องใช้เท่าไหร่ โอเคครับท่าแรก อ๋อโอเคครับผมแนะนำท่า 2 ไปเลยครับท่าแรกก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็โปเกมอนก็หมดไปนะครับ แล้วก็มีหนึ่งตัวที่เป็นธาตุความมืดนะครับ ตัวนี้ก็ เอาไว้จั่วการ์ดขึ้นมืออย่างเดียวนะครับ เป็นโปเกมอน basic เฉยๆครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับในส่วนของการแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการ test deck นี้ดูครับโดยการ ต่อสู้กับบอทนั่นเอง โอเคนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของการสู้กับบอทแล้วนะ ก็เดี๋ยวจับคู่กันก่อน ดูเหมือนว่าบอทจะได้เริ่มเป็น turn แรกนะ เราจะได้เริ่มเป็น turn ที่ 2 โอเคครับ ตัวที่เราจะเอาขึ้นไปครับ ก็คือตัวนี้ครับธาตุความมืดนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือไม่ต้องติด Energy ก็สามารถที่จะใช้ท่าแรกได้ในการจั่วการ์ดขึ้นมา เป็นตัวที่ดีมากนะครับในการใช้ในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่ามันจะตั้งต้นเกมได้ดีครับจั่วการ์ดขึ้นมาบนมือขึ้นมาขึ้นมือเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เรานะครับรู้สึกว่าเราจะได้ มินิริวนะครับมาถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับ เราก็ลงไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีในส่วนของไอเทมอยู่ด้วยนะ ก็คือในส่วนของ ไอเทมที่ เอาโปเกมอนเข้าไปใน deck ตัวหนึ่งแล้วก็สามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ออกมาได้นะ โอเคครับ รู้สึกว่าจั่วได้ในส่วนของ ฮาคุริวนะแล้วก็โหถือว่าดีมากเลย แล้วก็ใช้ไอเทมครับ แล้วก็เอามิริวเข้าไป แล้วก็ search หา ตัวที่เป็น key match ใน Theme Deck นี้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ ไคริวนั่นเอง นี่ครับ ก็ตั้ง deck ประมาณนี้นะ ในส่วนของ theme deck นี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ไปครับ จั่ว2ใบนี่ไงครับ theme deck นี้ก็เล่นสบายๆครับ มีตัวตั้งค่อนข้างหลายตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของวูนทอรอสแล้วก็โทเนลอสนะครับในการตั้งได้ด้วยนะ โอเค รู้สึกว่า ชอนซีนะครับจะมานะครับนั่นคือหรือว่าร่าง basic ของในส่วนของแลนเทิร์นนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือปะโปะมาแล้วก็ลงไปครับ แล้วก็ติด Energy แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของฮาคุริวด้วยนะ โอเค แล้วก็ใช้นี่ครับจั่วการ์ดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาไม่โจมตีเราหรือว่าโจมตีเราไม่เข้านะครับในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคือแพ้ธาตุกัน โจมตีเราไม่เข้านะ เราก็จั่วการ์ดไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าที่จั่วมานะครับได้ก็คือจะมีในส่วนของโทเนลอสนะครับ ก็ลงโทเนลอสไปแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของแลนเทิร์นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกหนึ่งตัวก็คือในส่วนของไคริว แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีตัวซ้ำหนึ่งตัวใช่ไหมครับ แล้วก็ เอากลับเข้า deck ไปแล้วก็เลือกอีกหนึ่งตัวมาก็คือในส่วนของ โวนทอรอส ตอนนี้นะครับ bench ของเราตั้งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้บนมือเราก็มีในส่วนของ ซินเทียเราก็เปลี่ยนมือไปเลยครับ เพื่อที่จะหา Energy นั่นเองครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ Energy ถึง 4 ใบด้วยกันนะ เราก็สามารถที่จะลงติด Energy ครับให้กับตัวใดตัวหนึ่งไปใน นี่เราได้นะ ติดตัวใดก็ได้นะ โอเค ผมเลือกติดให้กับในส่วนของไคริว แล้วก็ใช้ ability ของไคริวครับ search หา Energy น้ำแล้วก็ Energy สายฟ้าอย่างละ1นะ เลือกที่ติดให้กับโปเกมอนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ ขอเลือกสักนิดนึงนะว่าจะติดให้ใครนะ โอเคครับ ผมตัดสินใจติดให้กับในส่วนของโทเนลอสนะครับ เพราะว่าโทเนลอส สามารถโจมตีตัดกำลัง ฝั่ง bench ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับจั่วการ์ดขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ดูเหมือนบอทจะไม่สามารถโจมตีเอาชนะเราได้นะครับอ๋อแต่ว่าเขาเลือกที่จะโจมตี bench เราแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เราต้องหาวิธีอีกหนึ่งอย่างก็คือทำการ สลับตัวนะครับ ขึ้นไป ตอนนี้ผมได้ในส่วนของ พีเจียนมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนพีเจียนแล้วก็ใช้ ability นะครับ จั่วการ์ด เปิดการ์ดบนมือ2ใบนะครับ แล้วก็เลือกใบใดใบหนึ่ง ก็เลือกมาในส่วนของ เทรนเนอร์นะครับ ที่เป็นในส่วนของเทรนเนอร์สลับนะ แล้วก็ใช้ ability ของไคริวนะครับ เปิดหา Energy ครับแต่ว่าได้ Energy น้ำอย่างเดียวนะโชคไม่ค่อยดีนะ โอเคครับก็ใช้ เทรนเนอร์นะสลับไปนะครับก็สลับในส่วนของทอนรอสขึ้นไปนะ ตอนนี้ครับก็สามารถโจมตีได้แล้วนะครับก็คือใช้ทอนรอสโจมตีท่า2ไปครับติดที่3อันแล้วก็โจมตีไปครับ80แล้วก็ทำ damage อีก ตัวละ20ทางด้าน bench นั่นเอง ตอนนี้ครับ prize card เรานำมาที่5-6นะ ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามนะครับบอร์ดจะโจมตีที่ bench อย่างเดียวเลยนะก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราก็ใช้ ability ของพีเจียนะครับ search หา energy ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามเอา energy ครับขึ้นมือให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อจะได้ใช้งานนั่นเอง โอเคครับจั่วการ์ดขึ้นมาอีกนะบนมือนะ แล้วก็ติด energy ครับสายฟ้าให้กับไคริวนะครับ โอเคครับ ผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับในส่วนของไคริวนะครับจะใช้ ability ได้ก็ต่อเมื่อเรามี energy อยู่บนมือนะโอ้ผมอธิบายผิดไปเยอะเลยนะครับ ก็พยายามดึง energy น้ำหรือไฟขึ้นมาบนน้ำแล้วก็สายฟ้าขึ้นมาบนมือให้ได้เยอะที่สุดนะครับเราก็จะได้ใช้ ability ของไคริวได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับในการที่จะลง energy ใน turn หนึ่งแล้วเราสามารถลง energy ได้มากถึง 3 อันเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ KO ฝั่งตรงข้ามไปได้เรื่อยๆนะครับทำให้ตอนนี้นะครับเรา prize card นำมาที่4-6แล้วนะครับแล้วก็ใช้ปะโปะนะครับดึง energy อย่างเดียวครับนะครับดึง energy สายฟ้าดึง energy น้ำนะครับแล้วก็ใช้นะครับ เนี่ยตอนนี้ energy เรามีถึง3อันแล้วครับเรียกว่าพยายามทำให้ turn หนึ่งนะครับเรามี energy ถึง3อันนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆครับคือมีสายฟ้าแล้วก็มีน้ำอยู่ โอเคครับตอนนี้ผมก็ติด energy ครับสายฟ้าให้กับโวนทอรอสนะครับแล้วก็ใช้ ability ของไคริวนะครับดึง energy บนมือนะครับน้ำแล้วก็สายฟ้ามาติดให้ตัวใดตัวหนึ่งนะ รู้สึกว่าตอนนี้นะครับตัวที่สามารถที่จะติดให้ได้เพิ่มก็คือในส่วนของ Lantern ครับจริงๆ Lantern มี ability ของเขาอยู่แล้วนะครับก็คือ ability ที่เมื่อ ตัวหลักของเรานะครับโดน KO ไปจะดึง energy จากตัวนั้นนะครับมาติดให้กับ Lantern นั่นเองตอนนี้ผมก็ใช้ Retreat นะครับสลับหลบหนีไปครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวนะครับลอง ในส่วนของ โวนทอรอสให้กับเพื่อนๆดูนะครับในส่วนของท่า2ของโวนทอรอสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองทีละท่าก่อนก็ได้ครับลองท่า1ก่อนแล้วก็ค่อยท่า2โจมตีไปครับ70ครับแต่ว่าดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามนะครับจะแพ้ธาตุด้วยนะครับก็โดนไป140เลย จริงๆโวนทอรอสนะครับท่า1ก็คือโจมตีแค่20เท่านั้นเองครับแต่ถ้ามีในส่วนของโทรอสอยู่ใน bench ครับก็จะโจมตีเพิ่มอีก50หน่วยนั่นเอง รู้สึกว่านะครับบนมือตัวนี้เราจะค่อนข้างที่จะ full มากๆเลยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดีนะครับ โอเคครับ จั่วมาได้ Energy นะครับ ถึง 4 Energy เลยนะครับ ก็มี อย่างละ 1 ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ ability ของ ไคริวได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับรู้สึกว่าตัวมันจะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเลือกที่จะติด Energy ให้กับในส่วนของพีเจียนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของพีชอสมาก็จะสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็พยายามนะครับ ถ้าเจอ Energy ก็พยายามจะให้ Energy ได้ถึง 2 ประเภทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ใช้วอนทรอสโจมตีท่า2ไปครับ เลือก 1 ตัวที่จะโดน damage ครับ แล้วก็โจมตีไป 120 damage เลยครับ KO ไปได้อีก 1 ตัวนะครับ เรียกง่ายว่าวอนทรอสเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโจมตีหนักมากๆนะครับ ถ้าติดถึง 3 Energy นะ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับคือสถานการณ์ตรงเนี้ยคือเราค่อนข้างจะได้เปรียบ คอม อย่างมากเลยนะครับ ก็ โจมตีไปได้ครับ เลือกที่จะใช้ตัวไหนก็ได้ครับ โจมตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ตอนนี้ครับก็ ใช้ ability ไปเรื่อยๆนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะ ตอนนี้ผมก็ติด energy นะครับให้กับทุกตัวนะครับที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ติดไว้เผื่อที่จะหลบหนีมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะลองให้เพื่อนๆดูว่าแต่ละตัวนะครับมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับ ในการต่อสู้ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวที่ผมกำลังตามหาอยู่นะครับ นั่นก็คือในส่วนของพี่จอร์จนะที่จะเอามาทำให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้น่าจะ retreat นะครับ แล้วก็ให้เป็น turn ในส่วนของ แลนเทิร์นบ้างนะครับ ในการต่อสู้นั่นเอง นี่ครับแลนเทิร์นขึ้นไปนะครับ แลนเทิร์นก็ยังโจมตีไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วแลนเทิร์นต้องใช้สายฟ้าถึง2อันเลยในการโจมตีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ติดน้ำให้2อันนะครับ ก็โจมตีไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ติดสายฟ้าไปถึง2อันนะครับ แล้วก็ใช้ ability ของ พีเจียนนะครับ เจอในส่วนของพี่จอสักทีนะครับ เดี๋ยวตาหน้าอาจจะ เห็นพี่จอนะครับในการ โจมตีนะครับ ตอนนี้ก็ดูในส่วนของแลนเทิร์นไปก่อนนะ โอเคครับแลนเทิร์นใช้ท่าของเขานะครับ โจมตี ติด3 Energy นะครับ โจมตี 70 แล้วก็ถ้าทิ้ง Energy ทั้งหมดนะครับ สายฟ้าก็จะโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 70 นั่นเอง นี่ครับทิ้งไปเลยครับ โจมตีไป 140 damage นั่นเองครับ KO ไปได้อีก1 prize card ครับ ตอนนี้เหลือแค่ prize card เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนแลนเทิร์นลงมานะครับ เอาพี จอร์ดขึ้นไปครับพีจอร์ดก็ มีติดทั้ง2 Energy แล้วก็ติด3นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ท่า 2 ให้ดูนะครับ ก็คือติด3 Energy นะครับนี่ครับ ดึงเขาขึ้นไปบนมือให้หมดเลยครับ เห็นไหมครับ คือเรียกง่ายว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ฉุกเฉินได้ดีนะครับ ก็คือตัดเกมฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือในส่วนของการ retrieve นะครับ แม้ว่าท่าหนึ่งนะครับในการโจมตีติด2 Energy จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือตีแล้วสลับอีก ตัวฝั่งตรงข้ามลงไป bench ครับ โอเค ก็อาจจะใช้พลิกแพลงได้ในตามสถานการณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวตัวสุดท้ายที่ เราจะ เอามาใช้งานนะครับ อีกหนึ่งตัวในการปิด ในการใช้ skill นะครับ ก็คือในส่วนของไคริวเองไคริวนะครับมีท่าโจมตีก็คือติด 4 Energy ครับโจมตี 170 เลยนะครับเรียกไงว่าค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับนี่ครับโจมตีไปแล้วก็ทิ้ง Energy ทั้ง 3 อันเลยนะครับที่ติดอยู่นะครับ เรียกไงว่าหมด Energy เลยครับโจมตีในครั้งเดียวนะครับ แค่นี้ครับก็จบกันไปครับในส่วนของ Theme Deck Soaring Storm นะครับก็ค่อนข้างจะเอื้ออำนวยครับแล้วก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ถ้าเรา พยายามประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็มองถึงสถานะต่างๆของโปเกมอนแต่ละตัวนั่นเองนะครับ ก็ Theme Deck นี้นะครับ ก็มีทั้งจุดเด่นและก็จุดด้อยนะครับ ก็ค่อนข้างแพ้ทางในหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ มีข้อได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าตั้งได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบในส่วนของการแนะนำ Theme Deck ตรงนี้นะครับ ก็ผมมีอะไรที่พูดเยอะผิดหลายอย่างเลยนะครับ ในส่วนของ ability ของไคริวนะครับ ก็ ยังไงก็ ขอโทษด้วยนะกันนะครับ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับ ว่าจะมาแนะนำ Theme Deck อะไรนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ